สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้ สะอาดปลอดภัย นักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล ห้องนั้นสวยงามน่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศดีดีทุก
นี่คือสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านขามชั่งโค มีตามหลักห้าสอสอที่หนึ่งสะอาดสอที่สองสะดวกสอที่สามสบายสอที่สี่สุขลักษณะสอที่ห้าสวยงาม ไปรับชมกันเลยค่ะ สอที่หนึ่งสะอาด ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาดมากๆเลยค่ะเพราะมีพี่ๆมาทำความสะอาดทุกวัน ไม่มีคราบสกปรกไม่มีกลิ่นไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคและไม่เฉอะแฉะค่ะ
เพื่อนๆค่ะใช่สะอาดนะ โอเค ตอนที่สองสะดวก ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีเพียงพอต่อการใช้งาน มีอุปกรณ์ครบครัน มีไฟให้ความสว่างด้วยค่ะ
ว้าวมีไฟด้วย
ตอนที่สามสบาย ห้องน้ำของเราสามารถใช้ได้อย่างสบายใจสบายกายและปลอดภัยมากๆค่ะ
สอที่สี่สุขลักษณะ ห้องน้ำของเรา มีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นอ่างล้างมือ มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็น
ตอนที่ห้าสวยงาม ห้องน้ำของเรามีสีสันสดใสสวยงาม มีห้องน้ำสวยงามน่าเข้ามากเลยค่ะ เย้
สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล